คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้เราเสนอภาพคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับที่เป็นหญิงสาวทะเลาะกับหญิงสาวอีกคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในรถโตโยต้ายาริสสีแดงนะครับเขาลงมาจากมอเตอร์ไซค์แล้วก็มาอูมาลุมมาตุ้มกันใหญ่เลยนะครับบริเวณแยกผังเมืองที่พระรามเก้าเนี่ยนะฮะก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะครับว่าเอ๊ะทำไมถึงกระทำอุกอาจได้ขนาดนี้แม้จะไม่มีการเสียชีวิตหรือเลือดตกยางออกนะครับแต่ถือว่าเป็นการทะเลาะที่แรงแล้วก็สังคมโซเชียลเนี่ยก็ให้ความเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนถ่ายเนี่ยที่เป็นมนุษย์กล้องเนี่ยไม่เข้าไปช่วยห้ามปราม
ครับ
นะผู้ชายที่อยู่อีกคนหนึ่งที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์นี่ก็คือสามีนะฮะส่วนสุภาพสตรีนี่ก็เนี่ยฮะเกิดความรู้สึกเหมือนกับโกรธอะนะฮะน่าจะมีการเบียดกันอะไรบางบางอย่างเนี่ยนะฮะก็มีการเรียกว่า ตบตีกันนะวันนี้เราทำอินโฟกราฟิกให้ดู
ค่ะ
ทำเป็นเหมือนเกม combo เลยนะฮะดูว่าโดนไปกี่ชุดกี่หมัดกี่อะไรบ้างนะครับ
อา ใช่ คือสาวที่อยู่ในโตโยต้ายาริสเนี่ยไม่ได้ตอบโต้เลย แต่ว่าฝ่ายนี้ก็ใส่ไม่ยั้งเลยนะคะ
ฮะ ล่าสุดผู้ก่อเหตุได้เข้าพบตำรวจเรียบร้อยแล้วนะครับเรื่องนี้โด่งดังมาจากออนไลน์ก่อนเพราะว่ามีคนไปโพสต์ในเพจยูไลท์ก็คลิปดังกล่าวเป็นภาพเหตุการณ์หญิงสาวเนี่ยทะเลาะกันอย่างโอ้โหเรียกว่าดูเด็ดเผ็ดมันละนะฮะกับเจ้าของรถเก๋งนะฮะโตโยต้ายาริสสีแดงนะครับอันนี้เกิดขึ้นที่ถนนพระรามเก้าอย่างที่บอกไปแล้วก็เป็นท้องที่ของสถานีตำรวจนครบาลมักกะสันก็มีการเข้ามาระงับเหตุนะครับจากนั้นผู้เสียหายก็เข้าพบแจ้งความเพื่อจะทำข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำให้เสียทรัพย์นะฮะพร้อมลงบันทึกประจำวันไว้นะครับ ความคืบหน้าเรื่องนี้นะครับที่เห็นในภาพนี้เป็นนางสาวทศพรเอี่ยมรายอายุสามสิบเอ็ดปี กับนายสุนทรเอี่ยมรายอายุสามสิบสามปีอ้าวนามสกุลเดียวกันก็เป็นสองสามีภรรยากันนั่นเองนะครับเป็นผู้ที่ปรากฏอยู่ในคลิปนี่แหละเดินทางมาเข้าพบพนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลมักกะสันเรียบร้อยเพื่อให้ปากคำนะครับโดยพนักงานสอบสวนก็นัดผู้เสียหายมาเจรจาพร้อมกันด้วยเลยมาเจอหน้าอีกรอบ ปรากฏว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถตกลงกันได้ครับ ทางนี้ตำรวจก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาด้วยนะฮะในเรื่องทำร้ายร่างกายกับทำให้เสียทรัพย์เนื่องจากนางสาวทศพรเนี่ยนะฮะ ขอให้รอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายก่อนนะฮะจริงๆแล้ววิดีโอคลิปก็น่าจะเป็นหลักฐานที่ดีนะฮะว่ามีการลงมือให้ลงมือกันแต่ว่าตำรวจบอกว่าขอลงรอผลการตรวจร่างกายก่อนโดยในวันที่หกกรกฎาคมนี้จะมีการนัดนางสาวทศพรมาสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็ให้เจ้าหน้าที่นะครับนำตัวนางสาวทศพรกับนายสุนทรเนี่ยไปทำประวัติพร้อมทั้งตรวจปัสสาวะ พอตรวจปัสสาวะปั๊บ
ครับ
เฮเลยครับ ฉี่ม่วงครับ
อืม
จากการสอบถามทั้งคู่นะครับให้การว่าที่ฉี่ม่วงหรือปัสสาวะสีม่วงเนี่ยเพราะว่ารับประทานยาแก้ไข้มาโอ้โหสคริปต์ดีทางเจ้าหน้าที่ก็เตรียมส่งไปให้สถาบันนิติเวชตรวจอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งหากเป็นสีม่วงที่เกิดจากสารเสพติดจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีเพิ่มเติมต่อไปนะฮะนี่เราสรุปเป็นอินโฟกราฟิกนะฮะให้เห็นเลยว่านี่ฮะฝั่งของสาวขี่มอเตอร์ไซค์มานี่ สามเลยนะ
ฉุดกระชากสามครั้งต่อยเจ็ดครั้งนะคะ
ฉุดกระชากสามครั้งนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างละครั้งไม่ว่าจะเป็นตบถีบกัดอะไรต่างๆนานานะคะ
นี่ส่วนสาวที่ขับรถยนต์ไม่ได้ทำโจมตีอะไรเขาเลยนะฮะ
ถูกต้อง
ก็นี่แหละทั้งทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์น่าจะเป็นข้อหาที่จะต้องถูกตั้งนะฮะรวมถึงข้อหาที่สามด้วยก็คือเรื่องของการตรวจพบสารเสพติดนะครับ
ครับ
แต่ยังไม่สรุปนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นตำรวจยังไม่แจ้งข้อหาตอนนี้ขอรอผลการตรวจร่างกายของผู้เสียหายก่อนซึ่งผู้เสียหายเราขออนุญาตสงวนนามนะครับ
ใช่ รวมไปถึงตรวจปัสสาวะจากสถาบันนิติเวชด้วยนะ
อืม
ครับ
คะ
ครับ